บู๊ยอมเปิดปากโกรธอะไรแจง ลั่นอีกฝ่ายน่ากลัวกว่า จากกรณีชุดสืบสวนนครบาลคุมตัวนายภูมิพัฒน์ ศักดิ์นุภาพหรือว่าบูอายุ สี่สิบเอ็ด ปี พี่ชายของแจง ภรรยาแจ๊สชวนชื่น หลังจับกุมได้ที่ริมชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสระแก้วเมื่อคืนวานนี้โดยในบูพี่ชายภรรยาของแจ๊สได้ก่อเหตุบุกเข้าไปลักทรัพย์รองเท้าของสะสมของแจ๊สมูลค่ากว่า สามแสน บาทไปจากบ้านย่านสุวินทวงศ์และได้มีการไลฟ์ท้าทายอีกฝ่ายพร้อมกับแสดงพฤติกรรมระรานคุกคามอยู่ตลอดส่วนการสอบปากคำนายบูได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวได้อ้างว่าไม่ได้ขโมยรองเท้าของแจ๊สไปแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันและไม่เคยบุกรุกบ้านหลังดังกล่าวเพราะตนเองก็มีชื่อในทะเบียนบ้านมา สิบห้า ปีแล้วและที่ผ่านมาก็เข้าๆออกๆปกติส่วนรองเท้าไม่ทราบว่าหายไปได้อย่างไรเพราะขณะเกิดเหตุตนเองถูกจับอยู่ไม่ได้อยู่บ้านส่วนรูปที่ไปถ่ายหน้าบ้านก็เพียงแวะไปถ่ายรูปเพราะผ่านไปแถวนั้นพอดีและไม่ได้เข้าไปในบ้านส่วนกับแจงไม่ได้มีปัญหาโกรธเคืองกันแค่ทะเลาะกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยตามประสาและตนเองก็แค่ไลฟ์สดเน็บแนมยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากันเรื่องเงินแต่ตนเองมีปัญหากับอีกคนนึงแต่ไม่ขอพูดเมื่อถามว่ามีอะไรอยากจะบอกกับน้องสาวหรือไม่นายบูได้บอกว่าไม่มีอะไรต้องพูดเพราะตัดขาดกันแล้วและที่อีกฝ่ายบอกว่าต้องอยู่กับความหวาดระแวงเพราะตนเองนั้นไม่เป็นความจริงเพราะตนเองมองว่าอีกฝ่ายน่ากลัวกว่าโดยเมื่อ เจ็ดถึงแปด เดือนก่อนมีคนใส่หมวกกันน็อกขี่รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพกปืนมาที่บ้านตนเองตนเองก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.มีนบุรีส่วนจะเป็นใครจ้างวานมานั้นให้ไปถามน้องสาวตนเองน่าจะรู้หลังจากนี้ตนเองจะอยู่ในที่ของตนเองตราบใดที่ไม่มีใครมารังแกก่อนพร้อมกับย้ำว่าตนเองไม่เคยพูดว่าจะกลับมาแก้แค้นและขอโทษที่ท้าทายอำนาจรัฐหลังสอบปากคำเบื้องต้นแล้วเสร็จชุดสืบสวนจะนำตัวในบูส่งพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีเจ้าของคดีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยคาดว่าจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลในวันจันทร์ อย่างไรก็ตามเราก็ขอให้ครอบครัวของคุณแจงอยู่อย่างปลอดภัยและสงบสุขต่อจากนี้ไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ทางทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ